สวัสดีครับ วันนี้ไม่ได้มา ทำ Ford Ranger นะครับพอดี มอไซค์เสียนะครับกับ ก็คือสายพานขาดนะครับ ตอนนี้ก็ซื้อสายพานมาแล้วก็เลยว่าจะลองมาถอดดูว่ามันแค่สายพานขาดอย่างเดียวถ้าสายพานขาดอย่างเดียวก็เปลี่ยนสายพานไปครับเดี๋ยวต้องดูว่ามีอย่างอื่นหรือเปล่า ครับเดี๋ยวมาดูการถอดกันครับ ตอนนี้ถอดน็อตออกไปแล้วนะครับสองตัว น็อตแข็ง ก็เดี๋ยวเราจะถอดดูข้างในกันนะครับ นี่นะครับ สภาพมีร่องรอย สายพานมุ่นเลยนะครับก็ตอนขาดตอนนั้นกำลังขับรถกำลังแซงรถกระบะอยู่พอดีนะครับ แล้วล้อมันลากเลยนะครับตอนนั้น ดีไม่เป็นไร ครับหลังจากใช้เวลาสักพักนะครับก็ตอนนี้ถอดได้แล้วครับ เรามาดูสภาพจากที่สายพานขาดนะครับ มุ่นอุ้ยปุ้ย ดูนี่ครับ มุ่นเลยนะครับเนี่ยมันไปพันที่ล้อนะครับ มันไปพันที่แกนล้อเนี่ย อันนี้ยังงัดไม่ออกเลยนะครับ ที่ทำให้ล้อมัน ยึดก่อนหน้านี้ ครับก็เดี๋ยว เอาออกกันจะได้ลองใส่ ใหม่เข้าไปดู นี่นะครับสายพานที่เราซื้อมา สั่งจาก Lazada นะครับนี่นะครับ ครับต่อไปเราจะต้องถอดตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะใส่สายพานใหม่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวดูวิธีการถอด เยี่ยม เฉียบ ออกแล้ว ออกแล้วครับหลังจากพยายามมา สองปีได้ นี่นะครับ ค้ำเข้าไปที่นี่นะครับ แล้วเราก็หมุนออกออกแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราถอดออกนะ เม็ดหายไปหนึ่งเม็ด <laughs> โอ้รอยหายตั้งนาน คิดว่าแต่เราถอดแล้วมันหายนะ แสดงว่ารอยเม็ดหายตั้งนาน ถึงว่ารถมันขับแปลกๆ นี่นะครับ รอยเม็ดมันจะมีหนึ่ง สอง สาม นี่นะครับ สี่ ห้า รอยที่หกหายไปนะครับ ไม่มีรอยเลย เนี่ย แสดงว่ามันแตกไปแล้ว งั้นเปลี่ยนเม็ดใหม่เลยนะครับ พอดีซื้อเม็ดใหม่มาแล้ว ไม่รู้เม็ดเก่าเท่าไหร่ แต่พอดีไปถามที่ร้านมาเขาบอกว่า ใช้สิบสองกรัมนะครับ ลองดู ที่ร้านอะไร นี่นะครับ โอเค <laughs> เราต้องกดสายพานเข้าให้ลึกๆนะครับ เพื่อที่เราจะได้ มันจะได้มีช่องว่างในการดันตัว ตัวชามใบพัดเข้าไป แล้วตัวนี้มันจะได้มีที่ให้คอเกาะนะครับ
อะไรนะ
อืม
โอ้ยมีละกอลูกนั่นตกลง ไม่เห็นแล้ว ก็เห็น ไปเลย ช่วยกันเนี่ย
เสร็จแล้วนะครับ เราลองลองสตาร์ทกันดู จะเป็นอย่างไร ลุ้นลุ้นลุ้น นี่แหละครับ แต่เม็ดมันเล็กมากเลย เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนสายพาน เดี๋ยวประกอบเสร็จเดี๋ยวเอาลองเอาไปวิ่งกันดูนะครับ อืม